ถูกมากอะไรเงี้ยเอาแล้ว
ไปเลยกินตอมอนี่
<laughs> สมัยก่อนอะถ่ายรูปแบบโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเซ็กซี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วโอ้น้องครับพี่อะขอบคุณน้องมากทำไมเหรอครับโหพี่อะได้ออกกำลังกายทุกวัน <laughs> ออกกำลังกายแขนโอเคกูได้บุญ
เป็นกู
สาว
เป็นกูแล้วกูจะไปถูกินน้องปากแม่
พี่อะโซ่แทรกกุญแจมืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามา
ว้ายตายแล้ว
โซ่แทรกกุญแจมือ
ไหนไม่ใช่
เพราะว่ามันเป็นเครื่องผ่อนคลายมัน
ต้องอะไร
เปิดเข้าไปติ๊ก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  จังหวะสะบัดเลย
เราน่าจะนั่งกินเหล้าด้วยกันนะ
มึงมันก็เป็นอย่างนี้แหละกูอยู่กับเพื่อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละไม่เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
เจอกันนะครับแล้วก็สอง
เมื่อวานได้ตกลงได้ล้างรถปะ
ล้างปุ๊บตกปั๊บ
ฉ่ำมาก ใครไปรับ
ที่คุยยังไง แค่นี้แดกข้าวก่อนไอ้เหี้ยพูดแล้วหิวเลย
หิวอะไร
หิวกล้วย บ้าอีสัตว์ ร้านข้าวไอ้เหี้ยมันก็หิวจริงนะมันยังไม่ได้อิ่มอะไรเลย
เล็กไปเปล่า เล็กเกิน
ปกติเท่านี้
อุ๊ย อร่อยอะ
แรง
กำลังถ่ายอุ้ยไม่เอาไม่สวยเลยอะ
เธอกำลังถ่ายวิดีโอล่ะ
หนูคิดว่าหนูถ่ายวิดีโอ แต่ในจีไม่ค่อยมีคนดูหรอก
น้องแล้วถ้าไลฟ์อีกจะโดนบล็อกอีกไหม
ค่ะ ไม่แน่ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย
ทำยังไงเรียบร้อยอ่ะ
ใส่เสื้อยืดแม่
แต่จะยืดเกงขายาว
<laughs> ร้องทำไมอ่ะ
จะเอาสายยางไง แล้วมันก็จะไปแล้วมันจะกลายเป็นคนเข้ามาเอ้ยอะ
เข้าอะไรแม่
ก็มาดูเข้ามานี้ได้ไง
ทำไมหนูไม่สวยเลย ยังอ้วนอยู่เลยเนาะแม่เนาะ
นิดหนึ่ง โอ้ลูกเพิ่ง2 เดือน
แต่พอร์ตอ้วนกว่านี้อีก
น้องเดี๋ยวเอาลงก็ลงง่ายเอาลงเลยแล้วล่ะ
นี่
พลอยอ่ะ
หนูเหรอ
เออ
ชิมสิ
พลอยพอ
แม่ถ่ายงานก่อน งานการไม่ต้องทำกันจ้า แม่ทำงานก่อนลุกไปเร็วนั่งรอไว้ตรงนี้ แม่จะถ่ายงาน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพลอยก็มาแนะนำนะคะ อันนี้เป็นลูกชายนะคะ ซึ่งซนมากค่ะงานการไม่ต้องได้ถ่ายกันนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ ไม่ต้องถ่ายกันนะคะ ส่วนลูกสาวนะคะ ตอนนี้ลูกสาวก็แหกปากอยู่ห้องด้านข้างนะคะ ตอนนี้ลูกสาวแหกปากลั่นไปหมดนะคะจนคุณพ่อเดินเข้ามาบอกว่า ลูกร้องแล้วนะคะ ไม่สามารถดูลูกต่อไปได้อีกนะคะ ลูกชายก็วิ่งเข้าห้องมานะคะ เพราะว่าตามหาแม่ไม่เจอนะคะ วิ่งลงข้างล่าง 2-3 รอบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรื้อผ้าขนหนูของลูกค้านะคะ ต้องให้แม่บ้านมาทำใหม่นะคะ <laughs> สำหรับคืนนี้นะคะ ส่วนการถ่ายคลิปนะคะ โปรโมทคืนนี้นะคะ ก็ ประมาณสัก 3-4 เทคนะคะก็อาจจะสำเร็จนะคะจนลูกชายเข้ามานะคะ ไม่แน่ใจว่าผ่านหรือยังนะคะ ตอนนี้ก็ สร้างความปั่นป่วนอย่างรุนแรงนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะได้งานได้การหรือเปล่านะคะ ทุกคนค่ะ ปวดหัว <laughs> ปวดหัวไหม
เมียของของ
อ๋อใช่แมวหง
เอ๊ะเมียของของ
วันนี้นะคะ
ของของ
จ้ะ ไปแล้ว